各位同学们大家好สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับนิ้งเราซื้ออีกแล้วนะคะ ในวิชา ภาษาไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเราเขียนตามคำบอกแม่อะไรคะ แม่กกไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกแม่เก่งมากแม่กดใช่ไหมคะ แม่กดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้างมีอะไรบ้างคะ มีจอจานชอช้าง ซอโซ่ดอชดา
ตอประตัก ถอฐาน
ทอนางมณโฑ ทอพุเท่า ตอเตา ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี สุดท้าย สอเสือ ถ้ามีคำพวกนี้นะคะ เป็นตัวสะกด ให้ออกเสียงเหมือนมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ดอเด็ก เพราะว่ามันอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ มาตราแม่กด วันนี้เหมือนเดิมเลย ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะ ทิ้งเสีย เขียนตามคำบอกเหมือนเดิมเลยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ให้นักเรียนเขียน เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหมือนเดิมเลย ถ้าสมมุตินักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปพบกับคำแรกเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ มาพบกับคำตีทีข้อที่1เลยนะคะคำว่า ปราสาท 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 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอเขียนก่อน จากนั้นเราค่อยกดเล่นนะคะ ต่อไป第二ข้อที่2อากาศ ว้าว อากาศร้อนมากเลยอะต่อไปตีซาทีข้อที่3นะคะ ปีศาจว้ายน่ากลัวมากเลย ปีศาจปีศาจไฮโยต่อไปนะคะ สังเกตนักเรียนต้องรู้จักคำว่า สังเกตสังเกตนะคะ ต่อไปตี้อูข้อที่5นะคะ รถ รถ รถที่วิ่งบนถนนนะคะคำนั้นเลยนะ ต่อไปข้อตี้เร็วข้อที่6นะคะ เห็ด เห็ดเห็ดนักเรียนน่าจะเคยกินเห็ด ต่อไปตี้ชีทีข้อที่7นะคะตำรวจ ตำรวจตำรวจเราจะชอบเห็นอยู่ที่ไหนคะ ตามถนนต่างๆเนาะตอนเช้า ต่อไปตี้ป้าตีป้าก็คือ อูฐ อูฐ นักเรียนเคยเห็นอูฐไหมคะอูฐนี่เราซื้อเคยเห็นแต่ในรูปภาพเนาะกับตี้เจียวข้อที่9นะคะที่เจียวอาทิตย์ อาทิตย์อ้อวันอาทิตย์เลยเหมือนกันเลย ต่อไปข้อที่10ข้อที่10นะคะ กระดาษ กระดาษกระดาษเขียนยังไงนะคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนไปดูเฉลยเลยค่ะ ถ้านักเรียนดูเฉลยแล้วนะคะ ถ้าคำไหนผิดนักเรียนก็เขียนผิด ถ้าไหนถูกก็เขียนถูกนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนนำ3คำที่นักเรียนเขียนถูกนะคะ มาทำอะไรนะ มาทำการแต่งประโยคกี่ประโยคนะ3ประโยค แต่งอะไรก็ได้คำไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบแล้วก็เอามาแต่งนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนแต่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้หนิงหนังสือดูนะคะในไลน์นะหนิงหนังสือจะรอนักเรียนนะคะเซียเซียตาเจียสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ